สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้มาดึกจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ยสองหมื่นครับเนี่ยพี่น้องนะครับผมโอ้ยวันนี้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเอาไม่ตั้งตำเลยกันนะพี่น้องนั้นเจอหน้าเตาจังซีกันถ้อยตามไปรวดนะครับผม อย่าไปคิดอย่างก็มันหลายนะครับผมนะ คิดหลายนะครับผมก็บ่ดีเนาะ เอาเปิดมางามๆแล้วน้องละ เอามาครับผมยังไงเนาะเอียว สี่สามเอียวเซียวสามอีกแต้มคร่องกาดวงโปรกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอือหาหมื่นสองนะครับผมเปิดนี่นะครับแน่นอนอีลีครับนี่นะครับผมสไตล์โคตรเซียนเลยครับผมไม่เดียวเลือกเลยนะครับ <laughs> เอฟ ซี บอกจะฟ้าไปใส่เฮีย แทงให้หนูดูกันได้ไหมแม่นบ่เอาจัดไปนะครับผม ไปเทืองต่ำคือเก่าครับพี่น้อง ถึงเขาละถึงเงาถึงไง อันโลกผู้ใดละมาถูกใจเทนวะ <laughs> เอาพี่น้องจัดไป นะครับผมจัดไปครับผมปาดหกสิบสี่คนนะครับเจ็ดหมื่นคนอืมไปนะครับ ยาวครับยาวกับว่ายาวยาวเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อเอ้ยสิบเอ็ดให้โลครับพี่น้องเอ้ย โดนโดนซีพ่อกันเนาะ ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ มาอีกแล้วเถอะ มาอีกแล้วครับผมมาต่อไปครับ ไม่ต่อไป ลงตามคือเก่าครับพี่น้องนะครับผมอ่านะครับผมเจอเจอครับ แน่นอนครับผม มาทางต่ำเลยละกันนะครับผม เปิดมาใหม่นี่
สี่
ห้าสี่เสียแล้วครับผมอือหือ
ห้า
เอานะครับเหลือหมื่นสามเอาใหม่ครับผม รอครับต่อต่อไปลงตามคือเก่า อ่ะมานะครับ
หนึ่ง
เอี่ยวสามสองครับแต้มคร่องกะดองโปนะครับผมนะ
สองสาม
อ่ะนะครับผม ไปกันต่อนะครับพี่น้อง นะครับผม โอ้ยเต็มคร่องเลยครับพี่น้องเอ้ยไม่เนี่ย ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องนั่นละครับพี่น้องบ่ต้องรออย่างไรครับให้เบิ่งเอานะครับผมนะ เปิดต่อนะครับ รอบเปิดสูงครับพี่น้องเบิ่งอย่างเดียวครับ เบิ่งอย่างเดียวรอดนะครับผมนะ หกห้า
สาม
หกห้าสามแล้วก็เต็มคร่องกระดองปวดนะครับผม เก้าหมื่นสองเศร้าโลดครับพี่น้อง